สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็พามาดูต้นกล้าอัปเดตรายวันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีอายุ 24 วันแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งตั้งแต่เราเพาะมาเนี่ยก็คือต้นกล้านะอยู่ในถาดเพาะ เป็นเวลา 2 สัปดาห์หรือว่า 14 วันนะคะ แล้วทีนี้โบก็ย้ายขึ้นมาอยู่ในกล่องอนุบาลแล้วนะคะ ก็นับอายุรวมกันตอนนี้ก็เกือบจะ 4 สัปดาห์แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คืออยู่ในกล่องอนุบาลก็จะครบ 14 วันแล้วนะคะ บวกบวกบวกกันขึ้นมาก็ 28 วันนะคะ ก็จะพอดีนะคะ แต่ตอนนี้มีอายุ 24 วันเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาสามารถย้ายลงกล่องปลูกได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอวันเวลาที่แบบว่า 26 วันหรือ 28 วันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งโบนับเป็น 14 วันนะคะ แล้วก็ 14 วันค่อย 7 วันค่อยทำอะไรทีนึง 7 วันค่อยทำอะไรทีนึงแบบนี้ เพราะว่า โบทำงานประจำนะคะ ก็เลยใช้เวลาในช่วงของวันหยุดนะคะ ในการปลูกผักโบก็เลยจะ ทุกๆสัปดาห์เนี่ยโบจะต้องมีอะไรทำนะคะ จะเพาะจะอนุบาล จะล้างกล่อง จะเก็บผักอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็จะ มีผักเก็บตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่เก็บก่อนอายุนะคะ ก็จะมีผักเก็บทุกๆสัปดาห์เลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าใครที่วางแผนว่า ใน1สัปดาห์เนี่ยก็คือจะเก็บใน1สัปดาห์เนี่ยจะเก็บหมดทีเดียวใน1วันเลยเนี่ยก็อาจจะต้อง เพาะ2-3 วันครั้ง 2-3 วันครั้งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่โบนะเป็นสวนที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนักนะคะโบก็เลยทำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ แต่ละรอบเนี่ยก็อาจจะขายไปในสัปดาห์นั้นนะคะ อาจจะไม่หมดนะคะคุณผู้ชมก็เก็บกินเองบ้างนะคะ ก็ ขายบ้างอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ดูสภาพต้นกล้านะคะต้นนี้เนี่ยที่โบได้พาคุณผู้ชมวางเอาไปไว้ในร่มนะคะ เป็นเวลา2วันนะคะ ใบมันก็จะมีลักษณะที่จะยาวกว่านะคะ ตัวนี้เป็นถาดที่โบวางไว้ กลางแจ้งนะคะคุณผู้ชมลักษณะใบจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบ ตันๆนะคะ ใบตันๆเลยไม่ยืดยาวนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เราเคยวางไว้ในร่มนะคะ แค่เวลา2วันเองเนี่ย ใบมันจะเรียว เนี่ยช่วง เขาเรียกว่าอะไรตรงก้านใบเนี่ยมันจะเรียว มากกว่านะคะ จะเรียวจะยืดมากกว่านะคะ อะไรนะคะมัน แค่เราวางไว้ในร่มไม่กี่วันเนี่ยลักษณะมันก็จะแตกต่างกันแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นแบบว่าคุณผู้ชมนะวางไว้ตั้งแต่เพาะเลยนะคะวางไว้ในร่มนะคะวางไว้ใต้ชายคาในฝั่งที่ แดดน่ะส่องไม่ถึงเลยแสงเนี่ยเข้าอยู่แล้วนะคะแสงเข้าอยู่แล้วแต่ว่าแดดน่ะ เข้าไม่ถึงเลยนะคะคุณผู้ชมก็จะทำให้ต้นกล้ามีลักษณะที่จะยืดได้นะคะเพราะว่าแสงแดดเนี่ย มันไม่ได้ทำอันตรายให้กับผักเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไร ยังมีประโยชน์นะคะเพื่อที่จะให้พืชผักของเราเนี่ยดูดธาตุอาหารขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมาปรุงอาหารในใบของเขานั่นแหละนะคะคุณผู้ชมมันก็มีประโยชน์นะคะไม่ใช่ว่า เนี่ยให้แดดเลยจะมีโทษกับผักอันนั้นไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นแดดร้อนแดดแรงจริงๆเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีโทษนะคะใน ลักษณะของต้นกล้าต้นผักสลัดของเรามันสลบได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ มัน อาจจะเกิดอาการรากเน่าได้ด้วยนะคะส่วนมากแล้วรากเน่าเนี่ยก็จะ โบอาจจะเป็นอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะคะในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเพราะว่า จริงๆแหละนะคะถาดกล่องโฟมเนี่ยมันกันความร้อนได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าช่องว่างเนี่ยช่องว่าง ระหว่างน้ำแล้วก็ฝากล่องตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีช่องว่าง มันก็จะเกิด ความอบอ้าวน้ำไม่ร้อนอยู่ก็จริงนะคะน้ำไม่ร้อนแต่ว่ามันเกิดความอบอ้าวอยู่ข้างในกล่องนะคะคุณผู้ชมมันก็เลย ส่วนตัวโบเองนะคะโบคิดว่ามันทำให้น้ำเนี่ยมัน ออกซิเจนนะคะอากาศในน้ำเนี่ยมันลดลงนะคะมันก็เลยทำให้ผักอาจจะมีอาการรากเน่านะคะในช่วงฤดูร้อนหรือว่า ฤดูอื่นๆก็ได้นะคะ ในบางสัปดาห์ที่มีแดด แจ้ จ้าเต็มวันนะคะมันก็จะทำ สะสมเป็นความอบอ้าวนะคะภายอยู่ในกล่องนะคะมันก็เลยทำให้ ผักน่ะ น้ำขาดออกซิเจนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเราขยันนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยภายใน1สัปดาห์นะคะเราก็มาช่วยตีน้ำเพื่อจะเพิ่มอากาศให้กับน้ำนะคะรากมันก็จะฟูสวยได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครมีทุนอีกขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะพอที่จะมีทุนนะคะเราก็หาปั๊มนะคะเพื่อที่จะมา เพิ่มนะคะหย่อนสายเล็กๆก็ได้ลงในกล่องเนี่ยเพื่อเพิ่มออกซิเจนนะคะอาจจะไม่ทั้งวันทั้งคืนนะคะอาจจะในช่วงเวลาก็ได้เช้าหรือเย็นนะคะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะคะอันนั้นก็สำหรับคนที่มีต้นทุนนะคะโบคิดว่าโบจะลองทำแบบนั้นอยู่นะคะเพราะว่าก็เห็น เพื่อนๆในกลุ่มหลายคนก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวโบต้อง หาทุนเพิ่มอีกนะคะและเพื่อที่จะมาพาคุณผู้ชมทำอีกรอบนะคะคุณผู้ชม เนี่ยตอนนี้ปัญหาของโบอีกอย่างหนึ่งก็คือ นั่นแหละนะคะก็เพี้ยไฟนั่นแหละยังอยู่นะคะยังอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่เยอะแต่ว่ามันก็ กวนใจมากๆเลยมันน่ารำคาญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ผักสลัดของเราเนี่ยมันไม่สวยนะคะเหมือนแบบนี้ ตัวดำๆมันก็จะกัดกินใบนะมัน พวกนี้โบไม่มั่นใจว่ามันจะดูดน้ำเลี้ยงจาก พวกต้นกล้าหรือด้วยหรือเปล่านะคะแล้วทีนี้มันก็จะทำให้ต้นกล้าน่ะ มีอาการรั้งนะคะแคระแกนได้นะคะ นี่พวกนี้ นี่ ติดเยอะเลย แบบนี้นะคะ ขนาดว่าโบจะไม่ใช้ ชีวภัณฑ์นะคะฉีดพ่นด้วยนี่ก็ยิ่งจะ เยอะกว่านี้เลยเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราต้องฉีดให้มันโดนตัวมันจริงๆนะคะคุณผู้ชมมันถึงจะ ไม่รอดนะคะ ถ้าจะฉีดน้ำทุกวันนะคะเพิ่มความชื้นเนี่ยเพราะว่าพวกนี้ไม่ชอบความชื้นเท่าไหร่นะคะ ก็กลัวว่าจะเป็น โรคใบจุดอีกนะคะมันก็อะไรหลายๆอย่างนะคะคุณผู้ชมเรา พูดไปเลยไม่ได้ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้จริงๆเลยนะคะ มันถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นได้มันเป็นไปได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม โบก็เลยไม่กล้าฟันธงเวลาใครถามนะคะโบก็จะบอกว่า เนี่ย ถ้าทำแบบนี้มันอาจจะเกิดอาจจะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่เขาเรียกว่าอะไรนะโบก็ลืมแล้วนะคะ ถ้าเราให้สมมติว่าเราเติมปุ๋ยลงไปเนี่ยเราคนเบาๆเราไม่คนแรงๆได้ไหมนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในบางกรณีในบางพื้นที่ที่อากาศร้อนๆเนี่ย ถ้าเราไม่คนน้ำแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ผักอาจจะนะคะอาจจะทำให้ผักเกิดอาการรากเน่าได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าอีกคนเนี่ย เวลาผสมนะคะผสมปุ๋ยในน้ำเนี่ยถ้าคนแรงๆนะคะเพิ่มฟองอากาศให้กับน้ำเนี่ย กล่องนั้นน่ะ จะรากฟูสวยดีนะคะคุณผู้ชมลองดูก็ได้นะคะว่าโบพูดมันจริงไหมอาจจะเป็นกล่องนี้เนี่ยคนค่อยๆนะคะคนค่อยๆแต่ว่าอีกกล่องนี้เนี่ยก็แบบตีน้ำแรงๆเลยแล้วก็มาดูความแตกต่างกันนะคะว่า มันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างตัวไหนจะฟูดีกว่านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวโบจะทำให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันว่า เราคนน้ำเบาๆตอนเราผสมปุ๋ยแล้วก็ตอนที่ กับกล่องที่เราตีน้ำแรงๆเนี่ย มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะคะคุณผู้ชม โอเควันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้านะคะอายุ 24 วันของเรานะคะ ก็อัปเดตรายวันไปนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่า ตรงไหนที่คุณผู้ชมมีปัญหาแล้วเข้ามาดูนะคะเป็นเหมือนของฉันเลยเป็นแบบนี้แบบนี้จะแก้ยังไงดี หรือว่าเราจะ ปรับใช้ยังไงดีให้เหมาะสมกับสวนตัวเองนะคะคุณผู้ชมก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าโบจะเป็นคนพูดเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ บางทีก็หาสาระที่มีก็ไม่มีนะคะคุณผู้ชม ก็ยังไงก็ขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ